สวัสดีครับผม วันนี้มาทำเมนู ปลาซิวแดดเดียวคั่วพริกกระเทียมครับ ปลาซิวแดดเดียวเดี๋ยวเราต้องเอาไปทอดให้เหลืองกรอบก่อนครับ พริกสดซอย กระเทียมโขลก ใบ ผักชีฝรั่งหั่นครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปเพื่อที่จะทอดปลาซิวแดดเดียวก่อนครับ นำปลาซิวแดดเดียวลงไปทอดครับ ทอดเขาให้เหลืองกรอบก่อนครับ เหลืองกรอบได้ที่แล้วครับ ตักพักใส่จานไว้ก่อนครับ เรามาเริ่มทำ เครื่อง คั่วพริกกระเทียมครับ ใส่กระเทียมที่โขลกลงไปครับ คั่วให้หอมก่อนครับ กระเทียมหอมได้ที่แล้วใส่ปลาซิวแดดเดียวที่ทอดลงไปครับ ตามด้วย พริกครับ ตามด้วยต้นหอมผักชีฝรั่งครับ เรามาปรุงรสกันครับ รสดีครับ ผงนัวครับ น้ำตาลหวานน้อยหวานมากแล้วแต่คนชอบครับ ซอสปรุงรสครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ปลาซิวแดดเดียวคั่วพริกกระเทียมครับ กรอบอร่อยอร่อยครับผม